มันปาดหน้าโ<ห>จนม,มันชนนะครับโจนแล้วมาระวงังรถดช่วยด้ยออวยเ้าของแั็บแล็ตมีไหม,ะมนะไาดูข้างๆนี้มันนั่นแล้วช่วยด้วยมันชนอู่ยาเข้าไปสิให้มันบอกเน,น,นอเลย กอดจับอยู่ไหนหนูไม่ไปไหนกอดจอยู่ไหนหนูไม่ไปไหนเ้ยูวังมันปาดหน้าโจรนะมันโจรนะครับโจรแล้วมาหนูวังดูวยดูเลยเขาบอกอ้อดับแกมีไหมนะไปดูข้างๆนี้มันนั่นแล้วช่วยดูเลยันโจรงูอย่าเข้าไปสิ แม่หัลูไ้ยาไอ้ไม่ไปเลยลูกลูไม่ไปเลยลูกลูกไม่ไปเลยลูกโกตะปอยู่ไหนลูไม่ไปเลยลูอยู่ไหนลูไม่ไปเลยไ